สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ โอ้แดดร้อนนะพี่น้อง โอ้ รากยางรากยาง โอ้ ลืมใส่หมวกมาครับพี่น้อง อันนี้ครับ วันนี้ก็เข้ามาเยี่ยมทีมงานเสี่ยหมูนะครับ เสี่ยหมู โอ้ขุดสระครับพี่น้อง โอ้โห น้ำออกไหลโจกเลย หลังจาก ที่เราไม่ได้เข้ามาเยี่ยมกันประมาณ เกือบเป็นเดือนนะครับ จากที่เราไปถ่ายคลิปหนึ่งนะครับ โอ้เสี่ยหมูดินดินมันออกตรงนี้มันออกดินดินสมองนะเนี่ย ดินเปียกนะครับ ดินเปียก โอ้ร้อนนะพี่น้อง ดูว่าเสี่ยหมูนี่ อ่า มีรถวิ่งกันกี่คันนะครับ โอ้วิ่งไปลงไกลเหมือนกันแกบอกว่างั้น เสี่ยหมูนี่ได้ยิน อ่าได้ยินข่าวว่า ทำงานร่ำรวยนะครับ นี่ปีนี้นี่ออกรถ ปีที่แล้วออกแมคโครปีนี้ออกหกล้ออีกสองคันนะ ได้ยินว่าอย่างนั้นนะเรามาดูคันคันที่ อ่าเสี่ยหมูออกนะครับ หกล้อนะคันไหน คันที่เสี่ยหมูแกออกใหม่ <coughs> ได้ยินข่าวว่าออกอีกสองคันนะครับ เป็นหกล้อนะ โอ้แดดร้อนครับ ดินก็เชิงจะเปียกๆหน่อยนะฮะ แต่ว่าที่ขุดอ่ามันจะหายากนะครับแถวนี้นะ อันนี้ก็ขุดมุมป่ายางนะครับขุดไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะ เพราะว่าดินมันออก เอ่อเป็นดินสมองดินดินดินออกเปียกๆนะครับ ดินออกเปียกๆน้ำมันออกครับขุด ขุดไม่ทันนะครับขุดไม่ทัน น้ำออกก่อนนะครับ โอ้ตรงนี้จะเป็นตอ ตอไม้ใหญ่หรือเปล่าเนี่ยต้องค่อยๆเทะ ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ใส่ยาวๆครับ อ่าเต็มแล้ว คันนี้ก็น่าจะเอาออกมาปีนี้เหมือนกันนะครับคันนี้เป็นรถร่วมหรือเปล่าได้ว่าพี่น้องเสี่ยหมูไหม อันนี้ อาจจะเป็นตอ ตอไม้ โอ้ เป็นตอไม้นะ โอ้ที่ขุดของเสี่ยหมูนี่อยู่ไกลครับวิ่งไกลด้วยนะ แม่ อ่ะ โอ้เอาระวังหน่อยนะเสี่ยหมูระวังหน่อย เอาแค่อีกแค่อีก เจอตอไม้ครับพี่น้อง อ่า โอ้ นี่ฮะ รถเล็กนะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันเอาออกยากเหมือนกันนะ รากมันเยอะนะครับ รากมันเยอะ แต่ว่า โอ้ติดมาเลยครับพี่น้องอ้าว เออ โอ้แดดร้อนนะพี่น้อง ออกอ่าหกล้อใหม่นะครับเสี่ยหมู ว่าปีนี้ออกมาสองคันนะครับ คอยดูครับคอยดู อ่า คอยดูปีปีหน้านะได้ยินข่าวเสี่ยหมูว่าจะออกอ่าแมคโครใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ออกปีหน้าหรือว่าจะปีไหนนะรอดูฮะ เพราะว่าปีนี้เอาหกล้อมาแล้วเพราะว่า อ่าช่วงที่ เอ่อ หารถวิ่งนะครับ ช่วงที่หารถวิ่งนี่อ่าช่วงช่วงต่างคนต่างมีงานนะ มันก็เลยหารถวิ่งยากนะครับ อ่ารถเจ้าของก็มีอยู่แล้วสองคันนะครับ อ่าก็ต้องหารถร่วมมาเพิ่มเติม เพื่อที่จะให้งานมันได้ไวขึ้นนะครับ อ๋อต้องดับเครื่องรอครับวิ่งไกลด้วยนะ
แจ๋ว
วิ่งกี่คันวันนี้
ฮะ
ห้าคัน รถร่วม รถร่วมคันสองคัน รถเจ้าของสาม ไอ้คันใหม่มายัง เสี่ยหมูออกคันใหม่นะมาดูคันใหม่เสี่ยหมูเป็นยังไง ธรรมดาครับเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ จากอ่า คันเก่าๆนะครับแล้วก็หรือว่าคันเล็กไปเป็นรุ่นใหญ่ คันเก่าไปเป็นคันใหม่นะครับไปเรื่อยๆนะฮะ ไปเรื่อยๆตามอัตภาพของเราเองนะครับ ถ้าเราไปฝืน จนเกินไปมันก็อาจจะไม่ไหวนะครับ ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปไปก่อนนะครับ เสี่ยหมูมาอยู่ในป่าฮะคนเดียวเลยโอ้โหเราขับมีแต่ฝุ่นดู ดู
ก็ทางนี้เขาอยากได้ก่อนเลยมาก่อน
เออ เนี่ยนี่แถวนี้มันเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้มันขุดน้ำมันออกนี่นะ
เป็นน้ำซับแล้วโซนนี้
อืม มีแต่น้ำซับหมดเลยแถวนี้
นี่บ่อหนึ่ง
นั่นนะ
ข้างนี้แหละ
มีแต่น้ำซับแหละมีแต่แบบนี้แหละครับขุดไม่ได้ลึกดอกดินนี่เป็นแบบนี้แหละพังหมดปีเดียวครับ
เจ๋ง
อืมปีเดียวพังหมดเลยนี่ เป็นสระแถวนี้นะเคยมาเคยมาขุดอยู่
อ๋อ มันก็อยู่แหละ
นั่นแหละมันเงียบจนจอดรอปากทางจนเอ๊ะทำไมรถ
คือ มันไปจมบ่
รถไม่เห็นผ่านสักคันนะ เลย
ธรรมดามันได้รอบดิ
เลยเข้าเข้ามาเข้ามา อ่าข้างในประมาณร้อยเมตรเห็นรถคันแดงวิ่งออกไป อ่ะ นี่ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่บ่อ
บ่แม่นบ่แม่นจมบ่
เสียหมูนะฮะ อ่า ทีมงานไร้สังกัด หรือว่าน้องใหม่นะเจ้าอามน้อยนี่
มิด <laughs>
เงียบกิ๊บเลยมาวิ่งกับเสียหมูนะวันนี้ ไร้สังกัดนี่ ไม่ไร้สังกัดโอ้ไม่ไม่ไม่ได้สังกัดแล้วเดี๋ยวนี้ไร้ไร้สังกัดแล้ว หัวหน้าช่วยไล่หนีฮะ เพราะว่าไปไหนก็ไปนะครับ
เออ
เดี๋ยวมีงานจะเรียก
อุ้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่หัวหน้าจรดบอกว่างั้น อ่ะเดี๋ยวรอหัวหน้าจรดแต่งขอบสระเสร็จให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวก็ เรียกอ่ารวมตัวกันนะครับตอนนี้ก็มาช่วยวิ่งกับ ทีมงานเสี่ยหมูก่อนแล้วก็อีกสองคันก็นู่นครับ อ่าไปที่ ผู้ใหญ่พี่นะฮะอ่ะนี่ฮะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ